เดี๋ยวต่ายมาแป๊บหนึ่ง ทำไมไม่ไปเรียนจ๊ะ โรงเรียนปิดว่า <laughs> ถามว่าทำไมไม่ไปโรงเรียนบอกโรงเรียนปิด เดี๋ยวบอกครูจัดการเลย ครับอันนี้ก็จะเป็นของพี่ธาริกานะครับก็อยู่อำเภอกระสังก็ตอนนี้ได้เลิกรับรถอันนี้ไม่เกิน 9:59 นะครับเดี๋ยวก็เสร็จละ เขาบอกว่าเอาไม่เกิน 10 โมง ก็ 9:59 ครับเดี๋ยวเสร็จละเซ็นเอกสารละ ได้ยัง เดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่ครับไป มาใครจะไหว้ไปไหว้ด้วยกันเลยครับ เนี่ยไอ้กล้องที่พี่ต่ายถ่ายตอนนี้มันก็ถ่ายมุมกว้างได้นะ เมื่อเช้านี่เป็นอะไรไม่รู้ สวัสดีตอนเช้าจ้าวิภาจ้ะ ไหนล่ะลูกค้า ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ ในเช้ามันถ่ายได้อย่างนี้อย่างเดียวเลย แยกเป็น9ดอกชุดหนึ่งแล้วก็5ดอกชุดหนึ่งนะครับ9ดอกไหว้พระภูมิองค์ใหญ่ซ้ายมือ แล้วก็5ดอกไหว้ตายายขวามือครับมาทางนี้เลยครับ พี่ต่ายไปรอถ่ายรูปให้ลูกค้าก่อน9ดอกฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น FC จากอำเภอกระสังนะ พิธาริการู้สึกว่าสามีจะทำงานอยู่เมืองนอกไหม <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ เด็กๆพอรู้ว่าคุณแม่จะมารับรถใหม่ก็ไม่มีใครไปโรงเรียนเลย นี่ <laughs>
ไหว้ด้วยหนูไหว้ด้วยลูก
นี่ รู้งานรู้งาน ไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปรอที่หน้ารถของเรานะครับเดี๋ยวต่ายจะเตรียม อุปกรณ์ไปถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวจะเตรียมดอกไม้เตรียมอะไรให้ดอกไม้คือจัดการเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว ครับ ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะฟรี <laughs> ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มฟรี <laughs> เลยก็ตกใจว่าคิดตังค์อีก <laughs> เดี๋ยวพี่ธาริกาไปรอที่รถเลยนะครับเดี๋ยวไต่ตามไปแป๊บหนึ่ง ไอ้คันนี้ใครอยากดูเดี๋ยวพาดูนะแป๊บหนึ่ง <laughs> มัวแต่ติดโทรศัพท์จัดแถวให้ลูกค้ายืนรอลูกค้ายืนรอจนเมื่อยแล้วนะ โอ้ย ขอโทษทีขอโทษทีพอดีสายเข้า ใครก็ได้ถือเนี่ยหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวเล็กถืออย่างนี้ลูกถืออย่างนี้ กอดแน่นๆกอดแน่นๆ เหมือนนักมวยเลยจ้ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอขยับไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อยขยับไปนี่เฉย เอาโอเคนะครับมองกล้องนี้มองกล้องนี้ครับ1 2ครับขออีกหนึ่งรูปนะครับ1 2ขออีกหนึ่งรูปนะครับ รถใหม่ครับกดไลค์ยอดเยี่ยมแบบนี้ โอเคครับ1 2ขออีกหนึ่งรูปนะครับ1 2แล้วทีนี้ค้างไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งนั่นเดี๋ยวจะถ่ายอีกรูปหนึ่งถ่ายกล้องใหญ่ โอเคอันนี้เปิดแมสยิ้มได้นะ เผื่อใครอยากยิ้ม ก็วันนี้ของ อีซูซุคิงยนต์นะครับสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองก็จะมีปล่อย2คันนะครับอีกคันหนึ่งก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งลูกค้านั่งอยู่ข้างใน อีกคันก็จะเป็นของพี่ต่าย พี่ตาลิกาครับดอกไม้ได้แล้วครับดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยๆเฮงๆนะครับเดี๋ยวต่ายพาไหว้มา โอ้โหโอ้โหรู้งานเมื่อกี้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยครับ แล้วต่ายขอรูปหนึ่งยิ้มยิ้ม นี่ โรงเรียนก็ไม่ไป เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอียงตัวมานิดนึงครับ โอเคครับขอหนึ่งรูปนะครับ1 2ครับ1 2โอเคแล้วทีนี้ที่เป็นช่อนะครับเราก็วางไว้ข้างหน้าเลยแล้วก็ที่เป็นพวงใช่ครับที่เป็นพวงแล้วก็แขวนกระจกมองหลังนะครับ
ข้างหน้านี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม อธิษฐานเลยโอ้วันนี้วันที่1หวยออกนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวพานเดี๋ยวต่ายขอคืนนะครับ เอารูปต่ายให้ครับอันนี้อะไรเอ่ย
อ๋อค่ะ
เป็นอะไรเอ่ย
เป็นพระค่ะ
เป็นพระใช่ไหมโอ้แต่ว่าเก่ามากเลยนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ในตรงช่องตรงไหนที่เขาเปิด ค่ะ ไม่แฟนเขาบอกว่าให้วางไว้ข้างบน
ข้างบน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 
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ข้างบนเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวต่ายมาแล้วต่ายไปตามใบเสร็จแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกค้าเอาเลย59เรียบร้อยแล้วครับผม สมุดรับประกันอยู่ในห้องเรายังไม่ได้ออกมาเนาะ ตัวเล่มสีดำอันนี้เงินทอนก่อนเดี๋ยวมาเซ็นรับใบเสร็จตรงนี้ให้ต่ายนิดหนึ่งครับ ฝากคนอื่นไว้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยว นิดนึง เดี๋ยวต่ายรบกวน2ที่นะครับเขียนชื่อนามสกุลตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับเนี่ย อันนี้จะเป็นสมุดรับประกันนะครับ แล้วก็อันนี้58แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับใครขับรถ
น้องค่ะยังมาไม่ถึงเลยเอารถไปเก็บ
น้องยังมาไม่ถึงเอารถไปเก็บอย่างนั้น ไม่เป็นไรอย่างนั้นพี่ถาริกาต้องรอน้องอยู่แล้วใช่ไหม ไม่59เราก็บีบแตรเลยเอาเลย ไม่บีบแตรเฉยไม่เป็นไร อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วเราก็บีบแตร59นั่งก็บีบแตรได้เลย บีบตรงนี้บีบตรงนี้ นี่3ครั้ง เจ้าของรถก็ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยครับไม่เป็นไร
อันนี้เปิดกุญแจยังคะ
ไม่ต้องเปิดแอร์เนี่ยตรงนี้ต้องสตาร์ทเครื่องได้ไหม
อ๋อ ไม่กุญแจจ้ะ
กุญแจอยู่ตรงนี้ กุญแจมาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตเช็คนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
โอเคครับ อันนี้หมุนสตาร์ทต้องหมุนสตาร์ทเองได้ไหม
ค่ะได้
โอเคหมุนสตาร์ทได้เลยสตาร์ทได้เลยครับรถเกียร์ว่างแล้ว
ตอนนี้เลยเนาะ
ครับพอ59แล้วตอนนี้ โอเคพอละแล้วก็บีบแตร
ตรงไหนตรงนี้
3 ครั้งตรงนั้นละกดเลย3ครั้ง โอเคเรียบร้อยละ ทีนี้ก็รอเข้ามาดับได้เลยครับไม่เป็นไร มาแล้วก็ลงมารอได้เลยไม่เป็นไร ได้โทรถามไหมครับว่าเขาอยู่ไหนแล้วตอนนี้
มาแล้วค่ะ
มาแล้วยังไม่ถึง
<laughs> เออ
ได้ได้ ได้ได้ เออนั่งดีๆว่ะ
จึง
นั่งดีๆอย่าอ้าปาก
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มเลยยิ้มยิ้มยิ้ม โอเค เอาใส่ไว้ที่รถเลยก็ได้ครับสมุดรับประกัน
อันเวียนเลย
การนี้รอคนมาขับรถอยู่นะครับ
เอาแล้วทะเบียนล่ะคะ
ตัวป้ายแดงน่ะตรงๆเลยป้ายแดงอ่ะหมดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไต่นั่นให้ถ้าได้อาทิตย์หน้าถ้าเจ้าป้ายแดงใช่ไหมก็มันจะมัดจำเพิ่ม 2,000 เนาะแต่ทีเนี้ยมันได้คืนวันที่เราได้ป้ายจริงแต่ตอนนี้ป้ายแดงมันหมด ครับแต่ถ้าสมมุติว่าพี่ธาริกาจะเอาใช่ไหมครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวต่ายดูให้ได้ป้ายปุ๊บเดี๋ยวต่ายโทรบอกถ้าจะเอาคือเดี๋ยวค่อยมามัดจำ 2,000 ครับ
อันนั้นตรงข้างหน้านั้นคือทะเบียนใช่ไหมหรือว่ายังไง
เป็นเลขเครื่อง จะซื้อหวยใช่ไหม
ใช่เขาถามอยู่น้องๆเขาถามอยู่
นี่ 5369เอาตัวเนี้ยซื้อเนี่ย5369เนี่ย
369
บอกไปก่อน5369เพราะป้ายแดงมันจะเป็นป้ายเดิมนะมันใช้วนกันหลายคัน
อ๋อ
ครับไม่ชัวร์แต่เรื่องเครื่องนี่ของใครของมันชัวร์กว่า ครับ รีบโทรบอกเลยเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> สงสารลูกค้าไม่มีป้ายแดงให้ ก็เดี๋ยวเร่งให้เดี๋ยวพี่ต่ายเร่งให้ลูกค้านั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว X Series ตัวนี้ 976,000 ไหม 976,000 ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะที่พี่ต่ายเปิดดู เดี๋ยวพี่ต่ายรอยืนส่งลูกค้าก่อน อันนี้ก็เมื่อกี้พี่ต่ายก็ช่วยลูกค้ายกมอไซค์ขึ้นรถ แล้วเอารถอะไรไปเก็บครับ
เอารถกระบะ
เอารถกระบะไปเก็บ
ใช่
แล้วขับมอไซค์มา
จ้ะ
เอาไปเก็บที่ไหนครับ
ที่ สีไฮฟง
เอาเหรอ
น้องแฟนน้องทำงานอยู่นู่น
<laughs> อ๋อครับ
จ้ะ
เอารถมาเช็คนี่ครับ อ๋อครับ เขานัดจังโมงเหรอครับ 11 โมง 5 โมงเช้าอ๋อครับ
ได้เติมน้ำมันให้ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
บ้านไหมขับถึงบ้านไหม
อันนี้จะเติม
อ้าวทำไมยุ่งจังเลยอ่ะ
ข้างหน้าต้องมัดไหมครับหรือว่าไม่ต้องมัด
ข้างหน้าไหม
มัดไอ้นี้นิดนึงไม่
เอามาเยอะ
ครับ กินด้วยวะ
อยากลุงกินด้วย
กินได้ไหม ให้กินไหม ใจดีแท้ <laughs> ใจดีแท้ขอกินก็ให้กิน ชื่ออะไรคะ
คุณ
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ชัดๆสิอายค่ะ
อาอาย อาอายค่ะ สปอร์ตขอกินให้กินด้วยใจดีนะเนี่ย
นี่
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย มองกล้องครับมองกล้อง โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผม เดี๋ยวต่ายปิดให้เดี๋ยวต่ายปิดประตูให้ครับนั่งเลยครับนั่งเลยเดี๋ยวต่ายปิดให้ครับ ระวังนะครับ ตาระวังนะครับเดี๋ยวต่ายปิดประตูนะ เสร็จเรียบร้อย ไปแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ต่ายมีนัดจองลูกค้ามี FC ที่ตามทางเพจนะครับ คันหนึ่งก็เดี๋ยว ลงให้ดูเดี๋ยวลงให้ดู อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายไปเคลียร์เอกสารคันนี้เรียบร้อยกัน